รับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ จ้ะธูปอยู่ด้านนี้นะคะ ค่ะเอาไหว้ได้ค่ะ
โอ้
มาทางพุลาทางบ้านกกอกกกตูมพุลา
โอ้ค่ะค่ะ
จ้า แล้วมางานนั้น พี่น้องอยู่บ้านกุลคำนี่แหละมางานศพแล้วก็เลยคือ
อืม
อืม
มาเบิ่งมาเห็น
จ้ะ
ไม่ได้มาจากเธอแต่ตั้งแต่เรามาอยู่ดีนะ
แต่คนก็มาแวะประจำอยู่บ่
จ้ะมาอยู่ค่ะ
บ่
มาแล้วก็ไป
เออ
มาแล้วก็ไปอย่างนี้แหละค่ะจ้ะ
บ่ อันนั้นน่ะเจ้าน่ะประจำอยู่นี่เลยบ่
ก็อยู่นี่แหละค่ะยูทูบเบอร์อยู่ที่นี่แหละค่ะ
บ่
จ้า
นั่งอันนั้นเนี่ยฉันนั่งพงเนี่ยฉันจักอยู่พงนะ
อะ
นั่งพงของจักอยู่บ่
บอค่ะ
พงบ้านกกอกเจ้ามีจักว่าอยู่น้ำเดียวกับลุงพลนั่นแหละ
พงมันก็ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาอยู่ผีพงนะ
ย่าชิบอก
ที่เราล่ำนะที่ฟ้อนเปลือแก้เปลือกเขานั่น
เขาชื่อย่าชิ
เออนั่นแหละ
เขาเปลี่ยนค่ะ
ซื้อเหล้าน่ะซื้อนางพง
ชื่อ
ซื้อนางพง ซื้อเหล้าไอ้ดีนะ
ไม่รู้
เออจักจะอ่านลำนี้นะ
เออที่เราฟ้อนน่ะนะเราฟ้อนแก้นะ
แล้วแรก เขาเรียกย่าชิ
เออ
ยาซี
ป้าเอ
เออนั่นแหละแม่เอ๋ชื่อมัน
เออนะแม่เอ๋แม่เอ๋
เออ
นะมันลูกก็ลูกชายกกมันน่ะเอ๋มันเป็นหลานค่อยพงมันเป็นหลานค่อย
อ๋อ
นะค่อยมางานศพอยู่นี่แหละค่อยเลยมาแวะนี่
เพิ่น ไปรับลูกสาวเพิ่นมานี่
อืม
ไปกับป้าแตนไปกกอกนะนี่มือนี่
บ่
บ่
จ้าไปรับลูกสาวมา
เออ้
โอ
ลุงพลก็ไปบ่
ลุงนี่เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อคืนนอนพักผ่อน
อืม
อ๋อเพิ่นไปสิเลย
เออ
เพลีย
เพิ่นไปสิ
พาลูกๆไปเที่ยวปิด
โอ้
โอ้
เทอม
โอ
โอ้ปีเตอร์
แม่นค่ะก็ให้เพิ่นพักผ่อน
อืม
ธรรมดามันรถก็หลายบ่หรือว่าเป็นเงียบๆคือนี้
มาถึง ตี 1 บ่เมื่อคืนนี่
โอ้
โอ้
อืม
อืม แต่บ้านเพิร์ที่คนมาหลายๆนี่
ก็ส่วนมากจะเป็น
ส่วนมาก
บวงสรวง
โอ
หรือไม่ก็เขารำมีงานรำ
้
โอ้มีงาน
เยอะๆมีงานรำเยอะๆอะไรเงี้ยนะคะ
จังเขาคนจังมาน่ะ
เออ
โอ้
จ้า
เสร็จของสูงนี่ไม่ได้งานเนาะ
จ้า
อืม
อืมก็เวียนมาเวียนไปอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ไม่ได้งาน
อืมอืม
จ้า
เออ
<chuckles>
ตรงนี้ไม่ได้งาน
อืมจ้าไม่ได้งาน
อื
อันนี้ไปนั่นน่ะไปขอพรขอเบอร์นี่นี่
ม
จ้าธูปหยิบได้เลยนะคะ
ครับถูก นี่ดิ
จ้าห้องน้ำก็อยู่ด้านนี้
อื
จ้า
ม
ไม่เห็น
ไม่ได้มา
เขาก็อยู่พุ่นละอยู่บ้านสันแหวอยู่แคมป์กกอกพุ่นละ
อ๋อ
เจ้าเสือเออ
ก็เลยได้มางานศพญาติอยู่บ้านกุดละค่ำนี่ก็เลยมาแวะวัด
ค่ะ โอ
มาแวะวัดเพิ่นถึง้เนาะวัดกุดละค่ำ
ญาติย่าชิ
เออ
เออยาชี
<chuckles> อืมเป็นญาติย่าชิเนาะ
เออโทรหาอยู่เมื่อกี้นี่เขา
อืม
หนึ่งสองสาม
ไปอันสกุล
อ๋อ
ถามว่าอยู่สกุลว่าซั่น
เออเออเออ
แปดเก้า
อ๋อ
มันมีไม้ขีดอยู่บ่ครับอยู่หัน
อ่ะ
มาแต่บ้านต้นแหว
ค่ะ
ตอนเพิ่นอยู่ทางบ้านกกอกเพิ่นกะพาเดียวมาอยู่
อืม
ตอนนั้นละจักย้ายจากเพิ่นก็เลยมาพีเนาะตอนนั้นนะคือเพิ่นอ่านกัน
จ้า
เออ
มา
มาพี
มามื้อนี้ก็ฮ้อนเนาะ
อืมคักกระกระโดดเนาะ
อืม คุณแม่ก็เอาธูปไปไหว้ได้เด้อขอพรได้
จ้าจ้า ถ่ายรูปไป
นะญาติยาชิ
ถ่ายได้อยู่บ่ โอ้ยลืมตาไปอันนี้ผักกระดอไปเด้อเรียนรู้เลยดิ
อ๋อเพิ่นชื่อพงบ่
จ้าซื้อแม่เอ๋ซื้อค่อยท้องนะแม่เอ๋พง
อ๋อแม่เอพง
ซื้อว่าพง
อ๋อ
พงพง
นะคะเราเพิ่งรู้จักชื่อย่าชิ
บ่
ชื่อพง
พงแล้วก็
เออ
แม่เอ๋
จ้ะ
ค่อยน่ะเป็นพี่สะใภ้
จ้ะ
อันนั้นก็คือผอ.ทิรัตน์
เออ
มาหาหลาน
เออ
แต่ก็เลยโทรหาแล้วล่ะว่าอยู่สกล
จ้ะ
แล้วก็ถามหาทางเฮาทางอ้อทางบ่เหรือไม่รู้นะ กับบังเอิญ มาถามอันไทบ้านเขาว่าจะป่าบ่บ้านอะไรทางเข้ามาเนี่ยนะ
อ๋อกุดเรือคำจำปาดง
เออจะประดงนั่นแหละเขาว่าไปนี่แหละตรงไปนี่ไปนี่
จ้ะ เออเออๆๆๆ
มานะเอ้าเห็นหรือไม่เห็นเห็นหรือไม่เห็นน้องเหมือนนี้เสร็จแล้ว
<chuckles> เพิ่นไปรับน้องแอน
เออ
ลูกสาวเพิ่นมา
มาแต่เลย
เฮ็ดเวียก ค่ะงานบริษัทค่ะ
เออเอาคือว่าแอนนี่พักที่บ้านลุงพล
อืม
ไม่ได้พักบ้านลุงพลบ่
เออน้องแอนอยู่เขามีครอบครัวเขาแต่งงานแล้วแม่ ค่ะก็มีสร้างบ้านสร้างอะไรอยู่ที่กกอกนั่นละ
จ้าจ้า
อืม
โอ้ยแม่ไม่เห็นเลยมันมองไม่เห็นเลยอันนี้กล้องก็ ไม่ชัดเลย อยากจะบอกนะ
วันนี้ก็ ญาตินะคะ ของย่าชินะคะ ก็ได้แวะเวียนมานะเพิ่นมางานขาวดำ วันนี้ก็ได้แวะเวียนมาเนาะคลาดกันกับย่าชิแป๊บเดียวเองนะคะวันนี้ย่าชิแล้วก็ ป้าแตนนะคะ ปุ๊แล้วก็น้องมิวนะคะไปรับแล้วก็แอดมินเปรี้ยวเป็นโชเฟอร์ขับรถ ไปกกอกไปรับแอดมินเนาะแอดมินน้อยด้วยแอดมินใหญ่ด้วยนะคะแอดมินแอนนะคะ ก็อาจจะมี น้องพลอยแม่พีมาด้วยเนาะเพราะว่าเห็นบอกจะมารำด้วย นะคะ คลาดกันนิดเดียวเองนะ เพิ่นก็ถามทางมาเนาะว่า ลานพญานาคองค์ปู่ ปาริจิตอยู่ตรงไหนนาลุงพลนะคะ นะแอดแอนเองก็ ใครเนาะ นะชื่อพงชื่อพงนะ <laughs> ไม่มีนะที่นี่ชื่อพงนะ มีแต่แกบอกคนที่รำคนที่รำนะ
มันเป็น เออ ไม่ใช่ไม่ผิด มุด
เพิ่นก็เดินเยี่ยมชมนะคะ วันนี้วัน ศุกร์นะก็เป็นเวรแอนดูแลพื้นที่นะคะ ค่ะ เพิ่นเดินเยี่ยมชมปุ๊บเพิ่นก็จะออกไปทางนู้นเลยนะคะ ไปด้านหน้าเลยนะเพราะว่า เพิ่นจอดรถอยู่ด้านหน้านะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะแม่ จ้าขอบคุณค่ะ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะคะวันนี้ ร้อนแบบสุดๆจริงๆเลยนะคะจะเข้าช่วงสงกรานต์แล้วนะคะแล้วก็มองมุมแม่ธรณีน้ำตกเย็นๆนะคะ แล้วทำให้เรารู้สึกว่าชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเนาะนะคะ นะดูก้อนเมฆนะทำท่าเหมือนจะฝนจะตกเนาะถ้าก้อนเมฆเยอะนี่ก็จะ ฝนก็จะตกนะก็ขอให้ตกเถอะนะคะพี่น้อง ร้อนมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆค่ะ นะคะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ โกโก้ กาแฟสบู่นะคะ คอลลาเจนนะคะก็อย่าลืมสั่งซื้อได้ที่แอดมินนะคะ 0927947526 นะคะ หรือแอดแอนก็ได้นะคะ SID Line มานะคะ 0863864195 ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเสื้อด้วยนะคะ เสื้อองค์พ่อปู่ตัวละ299 บาทนะคะสามารถสั่งซื้อได้เด้อนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ